Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังคลิปกันเป็นครั้งแรกนะคะ หรือเพื่อนๆที่ติดตามฟังกันมานานด้วยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ กดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดการแบ่งราศีของเฉพาะทางช่องนี้ไว้ให้นะคะ เขียนรายละเอียดไว้ให้แล้วไปไล่ดูนะคะ ว่าตัวเองจะ ดูราศีไหนดีอะไรยังไงนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อ แล้วก็จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จ ที่จะเป็นเวิร์กช็อปง่ายๆให้คุณไปทำเองได้ เพื่อให้คุณปรับพลังงานของคุณ ในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนนี้ก็ ทำไว้แทนคำขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆเสียสละเวลาอันมีค่าของคุณในการเข้ามาฟังคลิปของ Channel Miss tarot นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานของทางช่องนี้เป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยได้นะคะ หรือว่าสลับฟังกันได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ซีเรียสไป ถ้าบางครั้งบางทีมันไม่ตรงมันไม่ใช่ หรือว่ามันอาจจะไม่ดีต่อใจบ้าง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของใครบางคนในโลกใบนี้นะคะ ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่ก็ได้ แล้วเขาต้องการคำแนะนำหรือแนวทางอะไรบางอย่าง เพื่อเขาจะไปต่อได้อย่างมีความสุขได้เร็วขึ้น เราฟังแล้วเราก็แค่อวยพรให้กันละกันนะคะ ให้พบเจอกับเส้นทางความสุขได้เร็วๆนะคะ พยายามฝึกที่จะมีจิตที่เป็นต้นเหตุของความสุขนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะตอบกลับมาที่คุณได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ เปิดพลังงานหลักให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะสลับฟังกันได้ระหว่างเรื่องราวคุณกับเขาก็ค่อยๆฟังไปนะคะ พลังงานหลักเป็น Strength นะคะ ขยายแล้วเป็นอ่า Justice แล้วก็สิบดาบนะคะ แล้ว The Lover นะคะ สถานการณ์ก็จะมี เด็กถือถ้วยนะคะ The Sun เด็กอ่าหนึ่งไม้เท้านะคะ Queen ถือไม้เท้า แล้วก็สามเหรียญ ตัวคุณเองอะ ในช่วงของกรกฎาคมจะเป็นช่วงที่ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะ อยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ หรือ อ่าอยากที่จะเอาชนะใจคุณ ตัวคุณเองก็คิดว่า จริงๆคุณก็อยากที่จะเริ่มใหม่ดีๆนะ อืม แต่ว่า มันจะกลายเป็นว่าทำไมนะคะทำไมไปไปมาๆคุณก็ คุณก็แค่คุยคุยได้อะไรประมาณนี้ค่ะทำไมคุณแค่คุยได้หรือแบบเออทำ มันก็รู้สึกดีอะที่มีคนมาชอบแต่ว่า ก็อยากที่จะคุยๆไปก่อนนะคะ ถ้าถามถึงความรู้สึกของคุณนะคะ ตัวคุณเองจะ เป็นคนที่ยังไม่ได้ อยากที่จะตัดสินใจว่าเป็นใคร เพราะคุณอยากที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ สำหรับบางท่านเคยผ่านความเจ็บปวด ความเสียใจความผิดหวังมาก่อนนะคะ คุณก็เลยแบบตั้งมาตรฐานไว้ สูงมากเหมือนกันนะคะว่า ต่อไปนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบเข้ามาชอบคุณแล้วแล้วคุณจะใจอ่อนง่ายๆนะนะคะ หรือไม่ใช่ว่าจะเอาชนะใจคุณได้ง่ายๆนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ย มีอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของยังสองจิตสองใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะว่าเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็ก็พยายามที่จะ เปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจได้นะคะยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะก็เลยแบบเหมือนกับว่า มีพยายามโฟกัสที่จะทำไงให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกแฮปปี้ แล้วการที่มีคนเข้ามาสนใจคุณอ่ะคุณก็ทำให้คุณอ่ะก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจกับใครได้นะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะ เหมือนเปิดโอกาส ให้ตัวเองเริ่มใหม่แต่ยังคงคิดถึงใครบางคนอยากให้เขาแบบวนกลับมานะคะ อ่ะ ดูคู่กรณีของชาวพิจิกนะคะ อ่าพลังงานหลักเขาเป็น The Lover นะคะขยายแล้วเป็น Empress แปด ถ้วยอ่าแปดถ้วยห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ สถานการณ์คือเก้า เก้าถ้วยนะคะ Queen ถือเหรียญ Queen ถือไม้เจ็ด เหรียญแล้วก็ Tower ฝั่งนี้ก็จริงๆก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์เหมือนกันนะ มีเสน่ห์แล้วก็จริงๆก็เป็นคนที่ ขยันนะคะแล้วก็โฟกัสที่ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย ยุ่งๆเข้าไว้เหมือนกันนะคะ เขา เขาจริงๆเขา คิดถึงใครบางคนอยู่มากๆและยังรอคอยอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันก็คือ อยากที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะ คือ คือจริงๆตัวเขาก็เห็นคุณค่าในตัวเอง ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน อยากที่จะได้ใครที่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย คือ ให้เกียรติเขาหรือ เห็นเขาเป็น เป็นคนสำคัญที่สุดน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าใครบาง ถ้าใครนะคะ มาสนอกสนใจเขา เขาก็จะไม่รีบร้อนค่ะ เขาจะดูๆไปก่อนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนที่จะอยากที่จะ พยายามพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเหมือนกัน หรือถ้าไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้ตัวเขาเองโฟกัสที่ว่า อ่า เกี่ยวกับเรื่องของงานหรือกิจกรรมอะไรที่ที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ พัฒนาตัวเองเป็นช่วงที่เขาพัฒนาตัวเองแล้วถึงแม้ว่าจะ มีความสุขไม่เต็มไม่เต็มร้อยแต่ว่า พยายามที่จะ ถ้ามีใครเข้ามาสนใจก็ก็คุยได้เพื่อเป็นความสุขในใน ในวันที่ผ่านๆไปนะคะ หรือว่าพยายามที่จะ หาความสุขให้ได้มากที่สุดในช่วงที่ตัวเองยัง ยังไม่ได้สมหวังอย่างเต็มที่ในเรื่องของความรักนะคะก็มีอารมณ์เหงาๆบ้างนะคะ ตัวเขาเองอ่ะมีคนที่เขารู้สึกพิเศษนะแต่ว่าเขาพยายามที่จะตัดใจจากคนคนนั้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็เสียดายนะคะเสียดายเพราะว่ามันก็เคยมีช่วงเวลาที่ดีๆนะคะหรือ มีบางครั้งที่เขาอยากจะพบเจอกับคนคนนั้นอีกอยากมีช่วงเวลาดีๆกับคนคนนั้นอีกนะคะเขาถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนคนนั้นก็คือเขายังอยากจะรู้เรื่องราวของคนคนนั้นอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันโอกาสมันอาจจะพังไปแล้วไหมนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงกับสถานการณ์ชาวพิจิกนะคะ Temperance นะคะ คิดจะทำยังไงคะ ไนท์ถือ ถ้วยนะคะ หนึ่งดาบนะคะ Empress The Star ห้าถ้วย The Sun นะคะ Hermit แล้วก็สองไม้เท้า เขาคิดจะทำยังไงกับชาวพิจิก อืม ตัวเขาเองอะค่ะ ก็จริงๆอะยังชอบ ยังชอบชาวพิจิกอยู่นะ อยากให้ชาวพิจิกเป็นคนที่ ติดต่อมาหาเขาอะค่ะ เขารู้สึกว่า อ่า เขาจะรอให้ชาวพิจิกเห็นว่าเขาเป็นคนพิเศษนะคะ หรือ ถ้าเกิดว่า มีคนเข้ามาสนใจเขานะคะ ใครที่เป็นความหวังครั้งใหม่ เขาอาจจะตัดสินใจกับคนคนนั้นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจ เหมือนกับว่าลีลีรอรอรอให้ชาวพิจิกอะ กลับมานะคะ หรือตัดสินใจสักทีว่าเป็นเขาที่เป็นคนพิเศษในใจของคนพิจิก หรือเสียดายเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเองก็จะพยายามทำตัวแฮปปี้มีความสุข ใครเข้ามาคุยกับเขา เขาก็คุยได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือแอบรอคอยชาวพิจิกอยู่นะคะ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับชาวพิจิก เขาจะไม่ทำอะไรนะคะ เขาอยากจะให้ชาวพิจิกเสียดายและเป็นคน take action ค่ะ ขอดูหน่อยซิแล้วสรุปคู่นี้นะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรคือสาเหตุที่เป็นอุปสรรคปัญหาของความสัมพันธ์นี้นะคะ จะแก้ยังไง เดท High Priest เก้าเหรียญ Justice สี่เหรียญ เก้าไม้เท้านะคะ เดทขยายแล้วเป็นสามเหรียญ The Star แล้วก็ สาม ไม้เท้า ปัญหาคือต่างฝ่ายต่างคิดว่า อ่า ตัวเอง มีโอกาส มีทางเลือกในชีวิต หรือ หวังน้ำบ่อหน้าว่า โอกาสข้างหน้าอาจจะดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะในใจคือยังไม่ลืม หรือยังไม่ยอมรับความจริงว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะ อ่า อยากอยากกลับไปหา คนที่เคยจบ ความสัมพันธ์มาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ บางคู่มีการบล็อกการปิดกั้น การที่ไม่ยอมรับหรือไม่พูดคุยหรือไม่เคลียร์กันนะคะ ตรงนี้ก็คือ เขาอยากจะบอกว่าถ้าเกิดอยากจะให้ความสัมพันธ์กับคนไหนกลับคืนมาก็แค่ อย่ามัวแต่วางแผนค่ะก็ก็ก็ไปเคลียร์กันซะนะคะอย่ามัวแต่ตัดสินเขานะคะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ถามไม่พูดนะคะไม่ไม่ ไม่แสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ในใจนะคะเก็บซ่อนไว้แล้วพยายามทำตัวแฮปปี้มีความสุขมันก็เลยนาน นะคะ แค่นั้นเอง ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆส่งกำลังใจไปให้คู่นี้แล้วกันนะคะ ให้เขาจริงใจ พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมานะคะแล้วก็เหมือนกับว่า อดทนที่จะ ยอมรับในข้อเสียหรือข้อดีของกันและกันนะคะแล้วก็ไม่ตัดสินอีกฝ่ายหนึ่ง ไปก่อนนะคะเคลียร์กันให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจนะคะถ้ามันยังไม่ดีขึ้นหรือยังไม่ อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมยอมรับที่จะปรับปรุงนะคะก็จะได้ เหมือนจากกันด้วยความเข้าใจนะคะแล้วก็ ค่อยไปเริ่มใหม่ กับ โอกาสดีๆข้างหน้าก็ได้นะคะจะได้ไม่คาราคาซังหรือไม่ค้างคาใจกันนะคะแต่ว่าตรงนี้ ก็ถือว่าสำหรับบางคู่ยังมีโอกาสอยู่นะที่จะกลับ มาคืนดีกันหรือ ยังพูดคุยยังตกลงกันได้นะคะแต่แค่ว่าแก้ไขอุปสรรคในในส่วนนี้ก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวพิจิกและชาวสองนะคะ ฝากนิดนึงนะคะสำหรับชาวพิจิกและชาวสองนะคะถ้ามีโอกาสนะคะพยายามสวดมนต์นะคะแล้วก็อวยพร ให้ให้กันและกันนะคะหรืออธิษฐานขอพรให้กันและกันให้อีกฝั่งนึงเนี่ย แฮปปี้มีความสุขนะคะจะได้ลดทอนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานความเวลาคิดถึงกันแล้วมันแทนที่จะคิดถึงในด้านดีอะค่ะกลับคิดถึงกันในแง่ร้ายหรือแง่ที่จะตัดสินกันในด้านที่ไม่ได้สร้างสรรค์นะคะลองทำดูนะคะ ในส่วนนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ